สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะวันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำการพยากรณ์ ในแง่ของเรื่องราว โควิดนะคะว่าคือพอดีมีคอมเมนต์มาที่จริงแต่ก่อนอาจารย์ไม่ได้คิดจะทำนะคะพอดีมีคอมเมนต์จาก เอฟ ซี ว่าให้ช่วยทำเรื่องของโควิดโดยเปิดไพ่เป็นรายเดือนดูหน่อยว่าจะเป็นอะไรยังไงนะคะทีนี้อาจารย์ก็ มีความคิดว่าเออก็ก็ดีเหมือนกันค่ะใน คือเราก็ไม่ได้ว่าอวดอวดเก่งหรืออะไรนะคะเราแค่ให้อ่าไพ่เป็นสื่อ ในการพยากรณ์ ว่าเรื่องราวมันจะคลี่คลายไปในทางไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อาจารย์อาจจะมีพูดในแง่ของ โหราศาสตร์กับเจ็ดตัวเก้าฐานประกอบนิดนึงเพราะว่าไอเนี้ยมันจะสามารถมองว่า รายปีอะนะคะรายปี ดวงของเมืองไทยหรือประเทศไทยเราจะเป็นยังไงส่วน ราย รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยอาจารย์ก็ยังชื่นชมในไพ่นะคะว่าไพ่จะให้รายละเอียดดีเทลที่เจาะลึกได้ได้ดีมากๆนะคะอย่าง อาจารย์โชว์หน้าไพ่นี่อาจารย์จำได้ว่าตอนที่ช่วงเขาค้นหา หมูป่านะคะที่ติดอยู่ในถ้ำอาจารย์เคยใช้ไพ่ชุดนี้ทำนายนะคะ แทบจะไม่น่าเชื่อว่าไพ่ออกมาได้แม่นยำนะคะ ก็คือ ท่านผู้ชมดูหน้าไพ่ใบนี้นะคะเห็นไหมคะว่า น้องๆหมูป่าถูกมัดออกมาแบบอย่างนี้เลย แล้วดูสิคะว่าปากถ้ำเหรียญใบนี้ปิดปากถ้ำมันเหมือนกับถูกกักขังไว้ในในถ้ำเนี้ย แล้ว มีทีมงานเข้าไปช่วยแล้วหมูป่าออกมาด้วย สภาพแบบนี้ ถูกมัดตัวแล้วก็รำเลียงออกมา ถ้ากลับไปดูคลิปพวกที่เกี่ยวข้องกับการนำน้องๆหมูป่าออกมาได้อาจารย์ก็เลยมองว่าเออไพ่ชุดนี้ให้ดีเทลแล้วก็รายละเอียดในแง่ที่จะ เราจะรู้เหตุการณ์ว่ามันควรจะคลี่คลาย ไปแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะแต่อาจารย์จะมองจาก เรื่องของ ดวงเมืองก่อนนิดนึงนะคะอาจารย์ไม่ได้ว่าอาจารย์เก่งนะ <laughs> แต่อาจารย์จะมองคร่าวๆนะคะว่า ปัจจัยนะตอนนี้ถ้าให้มองจาก โหราศาสตร์นะคะอาจารย์มองเงื่อนไขที่ที่ดวงเมืองเราเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันคือจังหวะการโคจรของของดาวพระเสาร์กับดาวพฤหัสด้วย ที่เหมือนเดินยังไม่ค่อยปกตินะคะ อ่าแล้วก็ ที่เป็นปัจจัยมากที่สุดก็คือดวงเมืองเนี่ยนะคะตั้งเนี่ยจะได้อ่า เขาเรียกว่าดาววันเกิดของดวงเมืองคือวันอาทิตย์ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น คนที่เกิดวันอาทิตย์หรือดวงเมืองวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นดาวจันทร์เนี่ย จะจะเป็นดาวอายุอายุเดิมนะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้ามอง ภาพจากโหราศาสตร์อาจารย์มองว่า ดาวพระเสาร์เข้ามาเล็งพระจันทร์นะคะ อยู่ในตำแหน่งเล็งกันแบบนี้ซึ่งพระเสาร์เนี่ยกว่าจะย้ายออกไปจริงเนี่ยเนี่ยแหละค่ะที่มองว่าจุดจะคลี่คลายไม่ว่าจากความยุ่งยากในเรื่องของ เอ่อการเมืองการปกครองหรืออะไรหลายๆอย่างในประเทศเราที่ยังวุ่นวายอยู่เนี่ย นะคะอาจารย์มองว่ามันมันจะคลี่คลายแล้วก็เกิดมิติใหม่ของ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศหรือแม้กระทั่งของของโลกก็ได้นะคะ มันจะต้องรอช่วงดาวพระเสาร์ย้ายจากราศีมังกรนะคะซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยอยู่ราศีมังกรมาจะครบ สองปีกว่านี้ก็คือจะย้ายนี่ก็คือประมาณวันที่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ดาวพระเสาร์นะคะก็จะย้ายจากราศีมังกรไปที่ราศีกุมนะคะซึ่งตามโหราศาสตร์ดั้งเดิมเนี่ยพระเสาร์จะครองสองเรือนก็คือเรือนมังกรกับ เรือนราศีกุมนะคะเป็นเรือนเกษตรของดาวเสาร์นะคะพอดาวเสาร์ย้ายเข้าไปสู่เรือนราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรนะคะแล้วก็เป็น และก็เป็นเรือนของราหูด้วยพระเสาร์กับราหูเขาเป็นคู่มิตรกันนะคะแล้วเป็นภพที่ให้ความหมายดีก็คือภพลาภะ ลาภะคือโชคลาภ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าเรือนที่ดีแล้วก็ไม่มีดาวเล็งในพื้นดวงเดิม ก็จะทำให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ย คลี่คลายไปในทางที่ดีเกิดความ สำเร็จลุล่วงในเรื่องของการเติบโตการธุรกิจของประเทศเนี่ย ก็จะดีขึ้นณตอนนี้มันเหมือนกรรมเก่านะคะเพราะพระเสาร์อยู่ เรือนกัมมะในราศีมังกรนะคะแล้วก็เล็งกับดาวจันทร์คือดาวเสาร์กับดาวจันทร์เนี่ยจะเป็นคู่ศัตรูนะคะ คู่ศัตรูที่ค่อนข้างแบบ ต้องบอกว่าถ้าเป็นดวงความรักเวลา <coughs> ขอประทานโทษค่ะถ้าเป็นทายเรื่องความรักเนี่ยดาวพระเสาร์กับดาวจันทร์เล็งกันเนี่ยพระเสาร์มีอำนาจที่จะข่มดาวจันทร์อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นความรักมันคือการเลิกละการเลิกราหย่าร้างการแตกหักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ามองในเรื่องของดวงเมืองในเรื่องของสุขภาพในเมื่อดาวพระจันทร์เป็นดาวอายุนะดาวพระเสาร์มะเร็งก็จะทำให้ดวงเมืองอ่อนแอ นะคะอ่อนแอแบบยาวนานตามที่พระเสาร์เขาตรึงอยู่ตรงจุดนี้และตำแหน่งนี้มันมันเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกว่า อ่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างจะบอกว่า มันมั่นคงอะค่ะคือพระเสาร์เนี่ยนะคะก็จะอยู่เรือนของราศีมังกรเนี่ย นะคะ ตึงอยู่ราศีนี้เขาเรียกว่าจรราศีเนาะ เล็งดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวอายุของดวงเมืองนะคะ ก็จะทำให้เกิด ปัญหาหลายๆเรื่องถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพ ก็ถือว่าเป็นประเด็นนะคะถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพเพราะดาวเสาร์โทษทุกข์ก็จะทำให้ดาวเสาร์ยังหมายถึงประชาชนด้วย นะคะพันธุคือตำแหน่งแห่งความมั่นคงกัมมะคือกรรมเก่าอาจารย์ก็จะแปลอย่างนี้นะ มันถ้าคนที่เขาเรียนโหราศาสตร์ถ้าเขาไปย้อนดู ในเรื่องราวที่หลายๆปีนะคะ ก็จะรู้แหละว่าเมื่อพระเสาร์มาอยู่มังกรแล้วเล็งกับดาวอะไรที่อยู่ตรงข้ามนะคะก็จะเป็นประเด็นปัญหาเหมือนกันนะคะ แล้วพอ อาจารย์จำได้ว่าปีปีไหนไม่แน่ใจที่ดาวพระเสาร์เล็งกับพฤหัสนะนะคะก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้พระเสาร์เล็งกับดาวจันทร์เนี่ยดาวจันทร์เป็นดาวเล็กนะคะไม่ได้เป็นดาวใหญ่แบบดาวตรีเทพที่มีพฤหัส พระเสาร์ราหูนะคะพอพระจันทร์เป็นดาวเล็กนะคะและเป็นดาวอายุอาจารย์เลยมองว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ อย่างบางคนวิตกเรื่องเอฟ จะจะสุ่มเสี่ยงกับเรื่องของโควิดจะอันตรายไหมเนี่ย คือถ้าเช็คดวงเนี่ย เขาก็จะดูจากดาวอายุจรปีนี่แหละค่ะอย่างสมมุติว่า ดวงเราเวลาตั้งดวงขึ้นมาดาวอายุเราตก หินะอริวินาศมรณะอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะในวัยจรเนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงนะคะเพราะฉะนั้น แต่ทุกคนนั่นแหละถ้ามีการป้องกันอาจารย์ก็ไม่ได้อยากจะมองว่าต้องวิตกจนจนเกินไปแต่เราก็ไม่ประมาทเนี่ย เราก็จะอยู่รอดปลอดภัยกันได้นะคะก็ต้อง ประชาชนทุกคนอ่านะคะก็ต้องเซฟตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า ถ้าจะคลี่คลายเนี่ย ในเรื่องของของโควิดจริงๆแบบราบคาบเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะต้องอยู่ในช่วงที่ดาวพระเสาร์ ย้ายออกจากราศีมังกรนั่นเองนะคะแล้วมันก็จะดีขึ้นเพราะไม่ได้เล็งดาวอายุของดวงเมืองนะคะนี่คือความคิดของอาจารย์ในมุมมองที่อาจารย์ดูดวงมานะคะมันจะเป็นประมาณนี้อย่างอย่างเนี้ยนะคะถ้าเป็นเจ็ดตัวเก้าฐานเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นดวงเมืองที่อยู่ในช่วงอายุย่างหนึ่งร้อยสี่สิบปีใช่ไหมคะ ก็จะมองในแง่ของ จับคู่ดาวก็เสียอยู่นะคะก็คือคล้ายๆกันอะพระเสาร์กับพฤหัสเป็นคู่เขาเรียกว่าคู่แห่งการเปลี่ยนแปลงอะนะคะแล้วอยู่ฐานจักรพรรดิด้วยแล้วก็ปี เอ่อ หกห้านะคะปีหกห้าเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ฐานพระเสาร์แล้วไปจับคู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส อังคารฐานพระเสาร์มันก็คือคู่แตกหัก นะคะคู่แตกหักเพราะฉะนั้นถ้ามองเนี่ย ในช่วงของ ไปปลายไปปลายปีนะคะไปปลายปีของ หก หกห้านะคะ น่าจะต้องมีการ ค้นเจอ ในแง่ของการหาตัวยาหรืออะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะคะในการเปลี่ยนแปลงเพราะปีถัดไปเนี่ย มันจะสู่ ภพที่ความหมายที่ดีขึ้นก็คือ ภพมหาอุดนะคะ ฐานมหาอุดภพสุภะค่ะ ใน ตั้งแต่ปี เมษา เมษายน นะคะเมษายน หกหกอย่างเงี้ยมันก็จะไปสู่ภพนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า เอาคร่าวๆเลยพระเสาร์ย้ายอ่ะวันที่หนึ่งมีนา หกหกเนี่ยมันจะเป็นการสิ้นสุดของความเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงที่ ดวงเมืองเราเผชิญอยู่ก็ก็จะคลี่คลาย ความสุภะคือภพสุภะคือ ความเจริญงอกงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บารมี นะคะของเอ่อ พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ นะคะ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของดวงเมืองเราอะทุกอย่างแหละค่ะ มันจะถึงสิ่งที่แบบว่า ความสำเร็จความรุ่งเรืองเกิดขึ้นได้ ประเทศไทยเราก็จะ มีความสุขประชาชนก็จะมีความสุขกันทั่วหน้า อาจารย์ก็จะมองเห็นประมาณนั้นนะ จาก ดวงคร่าวๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดเพิ่มเติมในการดูไพ่นะคะว่าเราจะเปิดในช่วง ของปีนี้ก่อนนะคะปีนี้ก็คือตั้งแต่ เดือนนี้พฤษภาคมไปถึงธันวาคมว่า สถานการณ์โควิดจะเป็นยังไงนะคะ อ่าได้ไพ่นะคะได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่ราชินีถ้วย ไพ่ King of Swords ราชาดาบ ไพ่สองถ้วย ไพ่สองเหรียญ ไพ่หนึ่งถ้วย อ่าไพ่ The Hangman ไพ่หนึ่งเหรียญ แล้วก็หกดาบ ตำแหน่งสรุปนะคะเป็นไพ่ เอ่อ อัศวินดาบนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามองจาก ดวง ปีนี้ ก็คือตั้งแต่พฤษภา ไปจนถึง ธันวาคมปีหกสี่อาจารย์มองว่า เอ่อ สถานการณ์โควิดก็อาจจะยังไม่ได้ อ่า ว่า ว่าหายขาดคือโรคนี้หาย อะไรประมาณนี้นะคะจนถึงธันวาของหกสี่นะคะเพราะว่าถ้า ถ้าเรามาดูนะตำแหน่งที่อาจารย์มองว่าจะดีขึ้นมันน่าจะต้องเป็นปีหน้านะคะก็เดี๋ยวเราค่อยเปิดปีหน้าอีกทีก็ได้นี่ก็คือไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งของเดือนนะคะมกราที่นั่งทับไพ่ราชินีถ้วยนะคะแล้วก็ขยายด้วยไพ่ เอ่อ ราชาดาบคิงดาบนะคะแล้วตำแหน่งนี้จะมีผลอยู่ที่ ต้นปี หกห้านะคะเพราะฉะนั้นต้นปีหกห้าเนี่ยเป็นภาพของ บุคคลคนนี้เหมือน ลักษณะของอาการดีใจอ่ะ เป็นการเป่าประกาศหรือตะโกนหรือเป็นการแบบ ให้การโฆษณาหรือการพูดการสื่อสารนะคะสองเหรียญแถวนี้น่าจะอยู่ที่ต้นปีหกห้าถึงจะคลี่คลาย จะค้นพบนะคะ อา อาจารย์มองจะเป็นการค้นพบ ยาที่จะมา รักษาโรคโควิดได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ มองนะคะอันนั้นจะค้นพบในแง่ของ อาจารย์มองไพ่ถ้วยธาตุน้ำนะคะแล้วมีรูป รูปปลาแล้วก็มีรูปเหมือน เหมือนต้นไม้เนาะ แต่เป็นลักษณะอยู่อยู่ในน้ำ อาจจะแปลว่า สิ่งที่จะได้มีรูปปลาอาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะ อาจจะเป็นเซลล์หรือเนื้อเยื่อของสัตว์น้ำ และก็พืชหลายๆอย่างอ่ะผสมกันมีการ ผสมผสานออกมาเป็น เป็นวัคซีนในการป้องกันได้ นะคะ ถ้ามองในแง่ของ ต้นปีหน้า <coughs> ถ้าแปลจากหน้าไพ่นะคะแล้วทีนี้ เรามามองในช่วงของ เดือนนี้นะคะ อ่าเดือน พฤษภาเนี่ยนะคะอาจารย์มองว่าไพ่หกดาบเนี่ยมันก็จะค่อยๆคลี่คลาย ค่อยๆคลี่คลายแต่ก็ไม่ได้แปลว่า หายขาดใช่ไหมคะ อ่า ก็ต้องยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการ เดินทางหรือการที่เราสุ่มเสี่ยงไปอยู่ใน ในในสภาวะสังคมคนแออัดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องเซฟก็ต้องไม่ไปนะคะ นั่นก็คือเดือน พฤษภาคมนี้นะคะแล้วก็เดือนมิถุนา มิถุนายนเนี่ยเป็นไพ่อัศวินดาบนะคะ ก็ยังเป็นไพ่พลังงานของความเกลี้ยกล่อมนะคะเพราะฉะนั้นโรคก็ยังไม่สามารถที่จะกำจัดได้หรือมีการ หาวัคซีนได้ นะคะ อาจารย์มองยังยังเครียดเลยไพ่แบบนี้นะคะแล้วก็ในช่วงเดือนของกรกฎาอาจารย์ไม่คิดเลยว่าไพ่ใบนี้จะเปิดขึ้นมาที่อาจารย์ เมื่อเมื่อกี้ท่านก็จะเห็นอาจารย์สับไพ่อยู่นะคะ กรกฎานี่จะเป็นเดือนที่ความรุนแรงจะเกิดขึ้นเหมือนกันนี่คือ การแบบเสียหายนะคะในเรื่องของ สุขภาพ การล้มป่วยการบาดเจ็บที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะ อ่านะคะ สิงหากับกันยาเนี่ยเป็นช่วงที่ ที่หนัก นะคะอาจารย์มองเป็นช่วงที่หนักอีกครั้งของของ ของประเทศไทยในเรื่องของ เอ่อโรคระบาดที่จะต้องจำกัดพื้นที่อาจารย์มองอาจจะมีการ ล็อกดาวน์ก็ได้อะไรประมาณนี้นะถ้ามองคือมันเป็นการปิดกั้นนะคะ เนี่ย ในเดือนเนี้ย สิงหานะคะ สิงหาเนี่ยไพ่นี้เป็นคือการปิดกั้นเนี่ยน่าจะเป็นการ ล็อกดาวน์ได้นะคะในการที่ห้ามการเคลื่อนไหวนะคะเพราะมันจะจะระบาดรุนแรงในช่วงของเดือนกรกฎาคมมีเกณฑ์การสูญเสียได้ในเดือนนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้มากๆนะคะ พอกันยาตุลานะคะ ก็ ก็ค่อยๆแบบสถานการณ์ค่อยๆเปิดโล่งและดีขึ้น นะคะแต่ก็ไม่ได้หายขาดนะเพราะเราบอกแล้วว่ามันจะคุมไปถึงสิ้นปีของปี หกสี่ นะคะอาจารย์ก็เลยยังมองว่ายังไม่ได้เจอ ตัวยาหรือวัคซีนในการ ในการเอ่อ เขาเรียกว่ากำจัด ไวรัสตัวนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าให้มองก็คือจะต้องยังต้องระมัดระวังทีนี้อาจารย์จะขอสับไพ่ใหม่เพื่อเปิดดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะเปิดดวงไพ่นะคะ ดวงเมืองจะเปิดไพ่เปิดดวง โควิดนะคะ เกี่ยวข้องกับคนในสังคมประเทศไทย เกี่ยวข้องกับโรคไวรัสโควิดนะคะ สถานการณ์ของโควิดจะเป็นยังไง จะสามารถควบคุมจัดการได้ไหม ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์มองว่าปีหกห้าที่มองไพ่ที่เปิดของปีหกสี่ว่าปีหกห้าจะดีขึ้นนะคะ ปีหกห้าดีขึ้นจริงไหมนะคะ และเป็นยังไง ขอดูปีหกห้าค่ะ ได้สองดาบนะคะ ได้ไพ่ Justice แปดดาบ ไพ่ Judgment ไพ่ เจ็ดดาบ ราชาถ้วย ราชินีไม้ เจ็ดไม้เท้า หกไม้ ว้าว ดีมากเลยค่ะ โอเค ไพ่ อัศวินเหรียญเหมือนชัยชนะแห่งความสำเร็จ วิกตอรี่แล้วล่ะค่ะ ภาพอัศวินนะคะขี่ม้านะคะถือเหรียญก็คือรางวัลแล้วก็ถือธงโบกสะบัด เป็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในปีหกห้าในการผลิต วัคซีนเห็นไหมคะภาพ เพราะนี้เราไม่ได้ เ, เลือกไพ่มาก่อนแล้วแล้วก็ล็อกล็อกไพ่นะคะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมเห็นว่าอาจารย์เลือกมาตอนที่สับไพ่เลยนะคะอันนี้จะเห็นไพ่ Judgment จะเห็นเป็นลักษณะเหมือนการหยอดยาลงไปใน ปากของคนป่วยเห็นไหมคะ อ่านะคะเพราะฉะนั้น มันจะสื่อถึงการรักษา อาการของโรคโควิดได้ และอันนี้มันเป็นลักษณะหม้อต้มน้ำนะคะ อาจจะเป็นหม้อเคลือบ เอ่อเขาเรียกว่า หม้อเคลือบแบบหม้อหม้อดินโบราณนะนะคะ ก็อาจจะแปลในแง่ของสมุนไพรด้วยก็ได้ แล้วก็เมื่อกี้ที่อาจารย์แปลจากไพ่ชุดของปีหกสี่มันเหมือนลักษณะที่ไปค้นเจอใน คือมันจะต้องมีตัวยาหลายอย่างผสมกัน อาจจะจากที่ที่อาจารย์บอกว่าจากเซลล์เนื้อเยื่อของสัตว์ใต้ทะเล ก็มีพืชสมุนไพรก็มีที่เราเห็นที่ชุดแรกที่อาจารย์บรรยายไปนะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะแปลในการ เอ่อนั่นแหละค่ะหาวัตถุดิบอย่างนั้นมา แล้วก็มีการทดลองวิจัยแล้วมีการ ให้คนป่วยได้รับยาวัคซีนนะคะเนี่ยเป็นการหยดยาลงในปากแล้วคนป่วยที่กำลังเหมือนกับ ถูกเผาถูกต้มถูกอะไรอยู่เนี่ยก็คือการสูญเสียชีวิตก็ได้เนี่ยถูกฟื้นขึ้นมาเห็นไหมคะลุกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ตำแหน่งอย่างเงี้ยมันจะบอกเลยว่า สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายได้อย่างแน่นอนในปีหกห้านะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งแกนกลางเนี่ยสองดาบเห็นไหมคะว่าเป็นการ control และควบคุมได้แล้ว นะคะเป็นภาพ อ่า ภาพคนคนนี้ผู้หญิงนะเป็นภาพผู้หญิงแล้วมี ลักษณะ ยืนแบบมั่นใจเสื้อที่เธอสวมใส่เนี่ยเป็นรูปฮวงจุ้ยหยินหยางนะคะมันเหมือนการปรับสมดุลของ ของอ่าเขาเรียกว่าของคนในสังคมหรือของโลกอะไรก็ได้ที่จะทำให้ไม่ว่าจะคนสัตว์นะคะมีรูปสัตว์ทุกอย่างจะอยู่ได้เพราะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อ่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะมีการเยียวยา อ่าคน ที่ได้รับ ความเสียหายในเรื่องของโควิดเนาะแล้วก็ ไพ่ Justice เนี่ยคือการประกาศนะคะ การชัยชนะนะ การประกาศชัยชนะความสำเร็จความยุติธรรม นะคะที่ อาจารย์มองว่า คนทั่วโลกก็ได้ไพ่นี้ต้องเห็นความสำคัญของ ของวัคซีนตัวนี้ของของประเทศไทยเราอาจจะเป็นผู้ผลิตขึ้นมาได้ ด้วย ตัวของ อืมประชากรคนไทยหน่วยงานราชการก็แล้วกันอาจารย์มองไพ่ Justice เนี่ย จะเป็นหน่วยงานราชการนะคะไม่ใช่ ไม่ใช่เอกชนเนาะหรือไม่ก็จะเป็นความร่วมมือก็ได้อะ ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเอกชนกับรัฐบาลก็ได้ไม่น่าจะเป็นในแนวเดี่ยวหรือซิงเกิลเนาะเพราะว่า ไพ่ Justice มันจะมีเสาสีขาวกับสีดำเป็นแกนกลาง นะมีผู้หญิงยืนอยู่เป็นแกนกลางและนี่มีเสาขนาบข้างเพราะฉะนั้นมันน่าจะแปลในแง่ของความร่วมมือของสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเอกชนกับรัฐบาลน่าจะเป็นอย่างนั้นดีกว่านะคะ เออ เมื่อกี้อาจารย์บอกฝ่ายเดียวไม่น่าจะใช่เออเราดูจากหน้าไพ่กันแล้วกันนะคะเพราะว่าไพ่มันจะเห็นชัดเจนว่าเป็นสีขาวกับสีดำสีสีขาวสีดำหรือแม้กระเสื้อตัวนี้ก็ใส่เป็นรูปลักษณะหยินหยางเพราะนั้นมันจะเป็นร่วมมือกันนะคะแล้วมันจะเป็นการแปลประกาศเนี่ย judgment แปลว่าประกาศเนี่ยยืนแบบโดดเด่นแบบมั่นใจนะคะนี่ก็เป็นการประกาศ victory นะคะ six six of one ไพ่แบบนี้นะคะ อ่า สองใบเนี่ยเป็นความสำเร็จอะไรก็ตามที่เจอปัญหาอยู่เนี่ยเหมือนมืดแปดด้านณตอนนี้มันจะต้องมีทางออก ราชาถ้วยนะคะอาจารย์เลยมองว่า ก็ พอถึงเข้า สักประมาณปีหกห้าเนี่ยเราจะรู้แล้วแหละว่าเหตุการณ์เนี่ย มันจะคลี่คลายได้จริงๆน่าจะอยู่ประมาณช่วง ที่จะค้นเจอนะคะ ไอตัว วัคซีนป้องกันเนี่ยอืมอยู่ช่วงประมาณ มีนาเมษาค่ะเพราะฉะนั้นตั้งแต่มกราของปีหกห้านี้ก็จะยังไม่เจอ เพราะเดือน กุมภาพันธ์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังเป็นไพ่แปดดาบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราไพ่นี้เราประเมินปีหกห้าทั้งปีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงที่จะ ค้นเจอวัคซีนนะคะมันจะอยู่เดือนประมาณมีนาถึงเมษาของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ นะคะ แล้วก็จะประกาศทั่วโลกนะคะอยู่ในช่วงของ พฤษภามิถุนานะคะพฤษภามิถุนาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะประกาศถึงความสำเร็จ ในการ ค้นหาตัวยาเนี่ย แล้วยาตัวนี้ก็จะมีส่วนที่จะทำเงินทำกำไรให้ ประเทศไทยเราได้ด้วยนะคะที่อาจารย์มองอย่างนี้นะจากหน้าไพ่ก็จะพยากรณ์ได้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น เราคนไทยก็ช่วงที่ยังไม่ได้เจอที่อาจารย์พยากรณ์มาก็ต้องเซฟตัวเองหรือป้องกันตัวเองเพราะช่วงที่วิกฤต ที่อาจารย์ถ่ายไปก็กลับไปดูนะเมื่อกี้นะคะในช่วงกรกฎาสิงหาของปี หกสี่ยังมีความรุนแรงของโรคโควิดนะอันนั้นแหละค่ะโอเคค่ะอาจารย์ก็ประเมินจากหน้าไพ่ชุดนี้ที่ที่อาจารย์บอกว่า อาจารย์เคยทายเรื่องของ อ่าน้องๆหมูป่ามาแล้ว อาจารย์ก็เลยกลับมาใช้ไพ่ชุดนี้ที่อาจารย์มองถึงความ ขลังของเขานะคะหวังว่าไพ่ชุดนี้จะ เป็นตัวคลี่คลายหรือเป็น Guideline ในการที่จะ อืมใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ลองเอาไป พิจารณาดูกันแล้วกันว่าว่า คุณจะเชื่อถือศรัทธาในไพ่ในศาสตร์การพยากรณ์ พอที่จะเป็นแนวทางในการระมัดระวังตัวเราก็ได้ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะที่อาจารย์มาพยากรณ์ก็เพื่อเป็น Guideline แค่นั้นนะคะโอเคค่ะขอบพระคุณมากนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่กันแบบมีความสุข